เห็ดก้อยสองมือแล้วได้ป้านะ
อืม ไปขุดแบบล้างซอยแล้วอีหยังแล้วแล้วแม่นใส่เกลือเลยบ่
แม่น
อืม
ซอยละกาเอาเกลือใส่น้ำ
เพิ่นรถอยากรู้ว่าวิธีเฮ็ดแบบใดเพิ่นว่าพี่น้องเนาะแบบเพิ่น
เกลือล่างแล้วก็ใส่ไว้
อืม
ได้ป้าเห็ด
เออพี่น้องผู้เนาะอันนี้แห้งคักอันนี้บ่ประบนตัวแส่ไว้นะ
แม่น
อืม โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อเมื่อนี้กะอยู่ทางเตาถ่านเนาะโดยกะออกมาแต่ป่าพี่น้องเอ้ยกะตอนนี้กะทางประบนเพิ่น สิเฮ็ดก้อยพี่น้องเนาะซอยก้อยอยู่เพิ่นพานหั้นนะพี่น้องเตรียมเฮ็ดเนาะ กะไปเบิ่งนํกันพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะมื้อนี้แบบ เพิ่นเฮ็ดแนวใหม่ได้พี่น้องเนาะเพิ่นซอยให้แบบบางๆหั้นนะตอนมันนะ เพิ่นไปขุดพี่น้องอยากเบิ่งตอนเพิ่นไปขุดกะบ่ทันเนาะ <laughs> ทางป่าเพิ่นไปแต่เช้าพี่น้องเอ้ยโดย มื้อนี้ก็มาเต้าถ่านพี่น้องพี่น้องเนาะหลายคนอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งนํกันเลยพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็ป้าแดดคักเลยพี่น้อง แดดแท้แดดว่ามื้อนี้เนาะ เพิ่นไปขุดกอยมาเลย เดี๋ยวไปเบิ่งนํกันพี่น้อง อยู่ในห่ม ห่มน้ำคลองนี่นะเนาะปะนางเพิ่นก็นอนพักผ่อนเพิ่นเมื่อย <laughs> เออเอาสบายดีปะบน
สบายดี
โดยสบายดีดวง ทางหน้ากับปินลังมาทางนี้เนาะปินลังใส่กันเลย หายกันบ่
บ่แม่นอันยังไงมันจับสบายนะก็เลยว่า
เออ คิดว่าห่างกัน <laughs> ปินลังใส่กัน อ้าพี่น้องเอ้ย
เดียวกันน่ะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังวะศูนย์รวมก้อยแล้วนี่เนาะ
งามในเด้องามไก่นี่เด้อ
ศูนย์รวมกอย
ศูนย์รวมเลยมีแต่ก้อย
เห็ดก้อยสองมือแล้วได้ป้านะ
อืม ไปขุดบ่เช้านี่กะ
เช้านี้ก็ไปคุด
อืมแต่พ่อบ่เห็นมามานะ
มาแล้วก็ล่างนะบ้านนี้ล่างเข้าอัน
อืม เลย
อ่ะอาเตเล่ที่เข้าหาลาไก่สิ
ขี้ดินมันออก
อืม
ซับ
แบบล้างซอยแล้วอีหยังแล้วแล้วแม่นใส่เกลือเลยบ่
แม่น
อืม
ซอยละกาเอาเกลือใส่น้ำ
เพิ่นรถอยากรู้ว่าวิธีเฮ็ดแบบใดเพิ่นว่าพี่น้องเนาะแบบเพิ่นบ่เคยเห็นหั้นนะ
กะเขาแช่ไว้มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นเขาก็ไล่ไล่ออก
อันนี้แมันโล่งซอยก้อย
อืม อืม
ไล่อัน
มีโล่งอีก
ไล่น้ำอันขุ่นๆมันนี่ออกเลยเขาใส่เกลือแล้วมันจะสิเป็นขุ่นๆน่ะ
เออแบบล้างล้างน้ำเปื้อนมันออกก่อนเนาะ
แม่น
อืม ถ้าว่าแบบมันเฮ็ดบ่ถูกวิธีนี่แบบเมาบ่
เมาแล้ว
อือพี่น้อง
อื
<laughs> ต้องไปหาขุดกระปูได้เพิ่นว่าเนาะ
ม แบบ อืม
ยาแก้
แช่ แช่บ่จืดเด้เขาเฮ็ดบ่จืด
อัด แล้วเอ้ยอัดอีแน่
อืม
มันก็สิเมา
ละอัดแน่นะให้น้องนะ อัดอีแน่ติ๊บนะ
สิเมา
อันนี้เพิ่นล้างพี่น้องเนาะ
ล้าง
ล้างแบบน้ำเปื้อนๆมันออก
อันล้างเปื้อนออกขี้ดินเด้
ไปขุดเช้านี้ว่าเปล่าหนึ่งนี่
โดย
อ๋อพี่น้องกูไปขุดผู้เดียวเลย ไปกับอันน้องบ่
แม่น้องดอกคูณ
ไปกับแม่น้องดอกคูณสองคน ไปดวงเพิ่นก็ซอยซอยๆเนาะ
เอ้ย
ใจดีแฮงอันนี้
ใจดีเด้อ
<laughs> ใจดีเลยเนาะ
อารมณ์ดีมื้อนี้นะ
บ่ได้ไปขุดก็ยังมาซอยซอย อืม
ซอยไปนำกันระวังมือนำนี่
อืม ระวังมือนำนะเนาะ
มันเป็นมีดสองคม
ท่านอยู่เนาะประบนเนาะหอขาวเนาะ
ทัน
ยังอีกหลายมือเติบอยู่
เอ้า เด้
<laughs>
ยังหลายบ่เลยฮะ
อืม
ให้ไอ้เทวกินให้มันอิ่มนะลูก
เบิ่งไอ้ดวงซอยก่อน อึ๊บ โอ้ย เนี่ยมัน อ๋อ
ข่อยอันนี้ค่ะมือสมัครเล่นเด้อ แม่นมืออาชีพเด้อนี่
มือมือสมัคร
บ่ได้เคยเฮ็ดได้ข่อย
เอาบัตรมันน้อยๆก็ได้บ่ซอยได้บ่
ใช่
อืม
ข่อยข่อยอยู่ข่อยย่านมือข่อย แค่มันปาดมือบ่เรื่อง
ไอ้แหลมสบายด
สีบายดี
น้องเทลก็มานำ
มาเบิ่ง มาลิ้นพี่มันนี่
ข่าวกันขักเนาะ
ข่อยก็ให้ก็เคยเห็น
<laughs> บ่ลงจากกันนะแม่เลย
เพิ่นอยู่เฮือนผู้เดียวเพิ่นก็อยู่เด้เพิ่นก็ไปลิ้นเนาะเทวเนาะ
เงาพี่น้องบ่บ่มีหมู่แล้วอยู่พุ่นก็
น้องมาลิ้นได้มื้อนี้ได้
ปะนางมาพี่ก็แล้วแล้วเนาะ
บ่มีไผเลยปะนางมา
<laughs> บ่มีไผอยู่
อยู่อยู่มันทางไง
ทางนั้นก็ซอย คนละอันเลยสบายเนาะ
ติดกันได้ทาง
อืม ปะบนก็ซอยทางนี้อันล่างเพิ่นเนาะ
บ่ล่าง
งามแฮงเลยอันนี้ก้อยข้าวเหนียวบ่หรือข้าวเจ้า
ก้อยข้าวเจ้า
พระเจ้า
เอาเหลืองๆนี่ข้าวเจ้าใช่บ่
ก้อยเหลือง
แม่นข้าวเหนียวสีขาว
อืม
ปนกันมันจังแซ่บ เราบ่ได้ฮู้ได้มีคอยข้าวเหนียวข้าวเจ้า อันตัวนี้นะนะนี่แหละแป้งก็ยังมี
แต่เก่าแม่เฒ่า แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดก็เลยรู้จักเพิ่นว่าว่ามีสองอย่าง
แม่เฒ่าเฮ็ดเด้
เฮานำเดี๋ยวนี้เราเศร้าเลยละเมื่อยนะ
ผ้าหนา
เหลืองก็เป็นข้าวเจ้า
หน้าขาวเลย
แต่เก่าก็ แม่ตู้น้องลาตี้ได้เฮ็ด
เพิ่น
เนี่ย
เพิ่นเฮ็ดคุปปี้แหละเพิ่นไปหางมขุดและเพิ่น
เพิ่นไปขุดเนาะ แม่น
ไม่ให้ยังมาล่มบ่ ล่ม
มาเพิ่นก็ซอย
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ไหวละ <laughs> เพิ่นบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง มีแต่ประบนเฮ็ด
เออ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 
ไปโลดมาเลยคำพุ่นเด้อคอยจังได้
ให้น้องคูณล่างก่อน
อืม
เมื่อคอยยังสิอัน
กา
อันนี้จะเป็นเกลือหยังไงดวงคือคือสีอันนี้
อันนั้นคอยอยู่
เกลือหยัง
ประมาณหกโมงเจ็ดโมงแรง
เกลือต้ม
เกลือต้ม
พุ่นเด้อ
เพิ่นใส่เกลือพี่น้องเปลืองเกลือหน่อยหนึ่งเนาะเฮ็ดอันไปซื้ออยู่หน้าเตยได้มันจังอันนั้นได้หลาย
บอกเกลือขี้ท่าบ่
เกลือขี้ท่าบ่เหลืองเหลือง
เอาเกลือตัวหนึ่งขาวขาว
มันมีมันมันมีหลายเกลือนะ
แรกขี้ทาค่ะนี่แหละ
อืม
มีแต่ว่าต้มแล้วเขาก็ต้มน้ำเผาเลย
แม่น
ต้มคือเกลือนะคะ
เอาไปเห็ดปลาแดกเลยกัน
เกลือต้ม
ซ้ำนี่ก็พอบ่บ่บ่บนใส่เกลือนะ
เขาเอิ่นค่ะ
บ่แม่นบ่
แม่นพ่อ
เออ
พอบ่บักหลายนี่
ใส่
พ่อ
หลายกว่ามื้อนั้นอีกแล้วเนาะ
พ่อก็ซื้อมาไหม ชื่อมาใช้สัน
พออยู่บ้านนี่ก็
มาแต่เฮือนกันเนาะ
บ้านนี่ก็ซื้อสิบสองพันกีบหนึ่ง
อืม
อันนี้เอามาแต่เฮือนกัน
ลงแล้ว
อุ้ย
แล้วเกลือ ตำมาหุงนี่เป็นมันแล้ว
เจ้าไปตำไหม
เอาข้าเจ้าชะเมื่อยก่อน ไม่ยังให้ข่อยซะบ่ตาม
ไผตำก็ได้เนาะแซ่บเบิด
ตำก็แซ่บ เอาสมัยตะกี้เขาเห็ดท่าหนาเขาเห็ดอะไรบ่
จากเพิ่นมัก
แต่ว่าคนเขมรก็จะเอานี่บ่จักมาทาหนาเนาะ
ทานเนี่ยนี่แหละเห็ดท่าหนากะพานเนี่ยนี่แหละ
ทาหน้าก็ได้ติ
เห็นบ่ คนเขมรเขาเอานี่บ่ทาหนานะ
พานเนี่ยนี่แหละ
กอยท่าหนา
<laughs>
ต้นตะเก่าเอาก้อยท่าน่ะ
บ่ได้คนเขมรแล้วเฮานี่ก็ท่าเลย
เก่าหน้าข้าวได้
อืม
ท่าเลยแล้วนี่
ฮะ
เด็กสีขานนี่ท่าเลยแล้วนี่เด็กคันหนา
อุ้ย
เอาขั้นแล้วหนามันจะขาวคงมันกัด
มันกัดบ่
ทาให้เบิ่งหน่อยดวง
กล้าเชียร์
<laughs> ทาไหม <laughs> ทาทาใส่ดู
บ่กล้าเด้อ
นั่นทาแล้วก็หน้าขาว
พอดีอันสิบ่ได้นอนแหละ
มันสำคัญเลย
มันสิบ่นอนในใดก็คือเฮาคือเฮาจับนี่แล้ว
อัน พาพี่พาน้องไปเบิ่งตัวป้าเห็ดบ้านนี่
เออมีบ่
ไล่เลย
โอ้โอ้ย
อยู่อยู่ไสอยู่พุ่นบ่
ไล่เลยเด้นี่
งามได้
ไอเอ้ยนอนเอ้ยลูก
งามได้น้องราตรี
อยู่พุ่นบ่จะเห็ดนะ
เนี่ยยังแสว่าอยู่ล่างเท่า
เออ ใส่อันนี้บ่ใส่ยังวะ กระถาง
ล่างแล้วก็แสไว้อีก
อืม
ในป้าเห็ด
ก็พี่น้องผู้เนาะอันนี้แห้งคักอันนี้บ่ประบนตัวแส่ไว้นะ
แม่น
อืม
ล่างแล้วเลยได้นี่
ล้างแล้วเลยบ่
แม่น
ว้าพี่น้องผู้
อืม
เต็มหม้อเนาะ
อืม
ถ้าว่าขายได้ได้จากพันบ่บน
โอ้มันก็ได้เป็นสองแสนไปแล้ว
อืมเพิ่นเพิ่นซื้อแนวใดน่ะ
ซื้อเป็นโล
อืมโลเท่าไหร่
โลหนึ่งสิบพัน
อืมเนาะหลายเติบอันนี้ได้ซะ
อันนี้ก็คือการได้นี่อ่อนตัวอยู่ให้เพิ่นเบิ่งนี่
จับได้บ่ โอ้พี่น้อง คักงามแท้เนาะ
นี่นี่
ว้าพี่น้องผู้คักอันนี้ แบบนี้แหละเพิ่นเฮ็ดเนาะ
แบบนั้นเอาเอามีดซอยนี่มันสิแข็ง
อืมแบบมันบ่บ่นุ่มเนาะ
อ่าหมูนุ่มอันนี้เฮาเฮาใส่โฮงมันเฮาใส่โฮงซอยแล้วมันสิมันสิอ่อน
อืม อันนี้ได้จักมื้อแล้วอันนี้
ซอยบ้านนี่เด้
ก็ว่านี่บ่
แม่
อ๋อยังอ่อนสำนี่เนาะ
อ่ะ
คักอันนี้พี่น้องเลย
งาม
หนึ่งเนาะหนึ่งใส่บักอื้อ
อ่ะ
คือสิแซ่บ <laughs> หนึ่งหนึ่งก็กินอันนี้เลยเนาะ
หนึ่งบ่จะหน่อยป้าสิหนึ่งสุกินอีกเนาะ
<laughs> แห่งหลายคนซ้ำวันนี้
ป้าหนึ่งสุกินจักหน่อยป้าเห็ดก่อน
ไว้ขายน้ำมันแล้วเนาะ
บ่ได้ก็ต้องหนึ่งกินซะก่อนแล้วจังขาย
เออแบบเฮาลองก่อนเนาะ
ลองก่อน
ว่าสิเป็นจังใด <laughs> โอ้มาเอากับพากันหมุดน้องหมดแล้ว
อย่ามันบ่จืดเด้ เมาแล้วก็ไปหางมกระปูแล้วอยู่ทุ่งนา
เออ คักอะไรพี่น้องไอ้พวก
เพราะว่าอันกระปูนั้นมันเป็นยาแก้เมากอยดิ
อืมแบบเฮาจี้กินบ่หรือว่าอันนั้น
ที่กิน
อ๋อพี่น้อง
งาม
ขาวเอ้ยสวยอยู่เนาะ แบบ
เอาเอามีดซอยเนี่ยมันสีแข็งพอมันตัวหนาตัวบาง
แบบ คือเจะเห็นหันแล้วเนาะมันจะแข็งหน่อยนึงแต่ว่า
แมนมันจะแข็งหน่อยนึง
ก็แซ่บคือเก่า
แซ่บที่เก่าเอาเอาเอาใส่โฮงแบบนี้นี่มันก็สีอ่อน
อืม แม่นแม่น
นะ
ระวังไก่เด้ออัดไว้ก่อน <laughs> เห็ดบ่เมื่อยเนาะไก่เอาไปเบิดตายแหละ ว่าดีตัว
กับป้าอันซอยบ้านนี่กับน้องทงแหน่น้องทงก็มาซอย
อืม อืมเพิ่นว่าซอยซอยบ่
อืม
เป็นหมอเพิ่นอันนั้น
กระบนแล้ว
อืม <laughs> เบิ่งทางนี้ก่อน ซอยไว้นะจ๊ะเนาะ
ม่วนได้ ไวอย่าอย่าให้มันนั่นแล้วไวเด้
อันลองมึงนู้นน้องละตี
เฮาบ่กล้า
เคยบ่
<laughs> ย้านมือ
มื้อนั้นเอามีดซอยบาดนี้หันบ่ได้ใส่มีดเด้มีแต่ถู
เออ หักได้บัดนี้ฮะ
อืม
อยากแล้วไวกะทูไว
แบบถ้าว่านั่นไงไอ้ดวงย่านย่านบาดมือว่าคือซะๆ
อืม
เสียวเสียว บ่มือค่ะบ่มือ
เพิ่นบ่เคย
<laughs> ค่อยๆค่อยๆแล้วก็ลงใส่กระถาง
เพิ่นบ่ลืมเด้
นายก็เฮียน
หมดแล้วเนาะ
เออ
ครับเนี่ย
ว้าตัวพี่น้องคักกันเลย
เฮียนครับเลย นายก็เฮียนครับ
ลงใส่กระถางก็งามได้นี่เห็นบ่นี่
อ่อนๆเนาะ
นี่พานมันเสมอกันเลย
ตัวตัวบนไปอันนั้นแห้งๆอ่อนคัก ตัวเราแช่ไว้นะ
แม่น ตัวล่างเศร้านี่
อันนั้นมันถือเกลือแล้วนะอันนี้เกลือยังบ่ลงใส่มัน
อืม
ยังบ่ทันได้ใส่เกลือเนี่ย
โตอัน
จะน้อยเขาใส่เกลือเนี่ยมันก็สิอ่อนงาม
เห็นว่ามือนั่นอนายเมื่อน่ะ น้องทงเห็ดทลายทาง
ประมาณฮอดบ่ทิศหนึ่งบ่ฮอดติ
เนาะนางคูณ
บ่ได้ดอกสองสามคืนนี่
กะ แม่น้องทุน
เปิดน้ำพระอามี
อ
ก็ได้
จ้อยื
ม
กินแล้วสอง
อะไร
คอยบ่ได้เห็ดนั่นเลยนะ
มื้อสามมื้อเฮาอันคั่นมันนี่
แต่
พี่เพื่อนมี
อืม
แข็ง
หมักข้าวบ่
เฮาก็ได้กิน
เดียวกับ
ว่านี่
แล้ว
ช่วงนี้มันเป็นยามกอย
มาแล้วก็ให้
ตอนนี้อยู่ไปหาเพิ่งแถวในบรรทัดเด็กมีบ่
พี่น้อง
ให้ร้านเคยตอก
ได้ยินในตลาด
ฤดูกาล
โค้ง
จังหน่วย
ของมัน
ให้มัน
เท่าไหร่
อืม
เพลงหมกข้าว
ช่วงนี้บ่อยากว่าวรถแม่นพอสามสิบพัน
อืม มากหนึ่ง
ใส่
บ่จ้ะ
เพลง
ศพมือเนาะ
ถุงมือกับความดำ
น้อยเห็ดกระต้มจักมันมีใส่
ยาดอก เอามันนั่นนี่มันซอยกอยเนาะสิเป็นหยัง
ยังใส่กอยนี่นะ
เอาอันไปขุด
<laughs> ยังสิล้างอยู่
ไปขุดก้อยก็ใส่ถุงมืออันนี้เด้มันก็ดำแน่จังน้อย
ดินเนาะ
ดินถือเด้
มีดสองคมเพิ่นใส่ นี่หัวใหญ่ๆเลย
ใช่เลย
ไว้ให้
แม่
พี่น้องมืออาชีพไว้ได้นี่
ไปหาตักปูตักปลา
แม่วันคนละอันขุบเป็ดคอยนะเป็ดน้อย มันออกว่าหนึ่งเป็นม้าสวบอีกตัวหนึ่งเป็ดกระดับบนเห็นตัวหนึ่ง
<laughs>
อ้าว เยอะเลย
มันนี่บ้าหัวเพิ่นออกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกอย่าอย่าเอาขึ้นน้ำสิก็น้ำสิ
มาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บ่แม่นปลาแล้วเนาะ
อะไรครบปลาครบ
มาแม่ไว้มาแม่ไว้นะ
พอแล้ว
ป้าป้าแม่ไว้นะ
มาเบิ่งไอ้ดวงก่อน ดวงไวๆหน่อยไอ้ดวง
เร่งมือ บ่แรงงานรายวันนั่น
งามไรวัน
ก็เป็นงานเหมา
มาเบิ่นสิให้มือเท่าใดวะ เด้
มือมือต่อมือ
มือต่อมือ
แม่น
ตัวล่างแล้วก็ยังหลายอยู่มันขามแล้วจังแล้วเนาะ
ร่าง
แม่นตัวยังทันเลยล่ะนะ
เฮ้ยสี่ห้าโมงคุณแดนนี่จังแล้วนี่
อืม
พอมันอันมันกอยหัวน้อยเด้มันก็สิเฮ็ดยากแน่
มันแล้วไวแล้ว
ปวดเท่านะ
มันบ่คือหัวใหญ่มัน
มาเด้อมาเด้อลูกมาเด้อมาเด้อ
ไวแน่
เลยเลยมาเด้อ อ่ะเมื่อแล้วว่ายายทองนะ
บ่อยู่หั่นแหละ
คือสีเงียบ
แล้วว่าก็ไป
คือเสียเงียบ
แล้วว่าก็ไปเผา
ๆอืม
โมนะเรากินนะมันกิน
ดูไม่ถามว่าแกงหน่อไม้มานี่
แม่ละเมื่อพร้อมลูกแล้วบ่
ว่านาข่อยไปปิกไปเด็กกินอะไรหั่น
พุ่นเล่นนางแหล่คือว่าเล่นไม่พุ่นละพุ่น
บ่เด็กน้อยแล้วนะ
เอารถไปส่งลง
อืม
เฮ็ดจักจักมือเลยดวง เราเฮ็ด จักมือเลยจะเฮ็ดนี่
หากามานี่ตัวนี้
มือมือก่อนๆนะบ่แม่นบ่ของเจ้า
กินแล้วได้ตอนนั้นไหน
ต้นเออ
ของป้าเจ้าบ่เป็นของเอ้ย
นั่นก็ขายแล้ว
อืม
ขายเลยไดกินเลยได
ของเจ้าก็ได้ จนขายแล้วบ่
แม่นกับ
ให้
อืม
ปั้นนั่นแม่น้องทงแน่ปะนางแน่
มาเด้อลูกมาเด้อ
แบบปั้นไว้ใส่ห่อขาวนี่
แม่น แต่กับป้าขายน้ำ
ทั้งขายทั้งกิน
ขายทางกิน
ลองก่อนเนอกจากขายเนาะ
ลองก่อนนางขาย
เขาขายแบบไรฮะปะบุญ
เพิ่นว่าว่าเป็นโลสิบพันเลย
เป็นโลบ่
บ่บ่ได้ขายเป็นโล
ใครสั่งซิปสั่งข้าวแบบนี้
เฮ็ด
อืม
ยิง
เป็นถุง
ขาย
ตามเขา
ให้เขา
ย่อย
สั่ง
เอาก็เฮ็ดให้เนาะ
ถ้าแต่ซื้อเป็นโลนะโว้
เป็นโลก็โลสิบพัน
บักหลาย
อืม
ซื้อห้าพันสิบพันหนึ่งก็ได้กินทำเงินหนึ่งนะ
เออ
เห็นในตลาดและเพิ่นขาย
เฮ็ดเป็นกองขายตลาดเนาะจะกองเท่าใด
อืม
เห็นบ่นางประแดกเขาซื้อมาว่านี่บ่หาใส่ยังบ่ได้หมด
ล้างน้ำเปื้อนมันออก
ล่างขี้ดิน
อยู่ตลาดนั้นประมาณโลเจ้าไปแล้ว ถอดมือ
ไอ้เอ้ยไอ้เอ้ยตกแล้วลูก
ถอดมือห่อเข่าอันเจ้า
แบบเครือมันเครือมันใหญ่กับหัวมันใหญ่บ่เนาะอันนี้เนาะ
อืม
คือว่าอันตัวน้อยตัวใหญ่
ห้ามของเราของยาก็ยังไปขาย
อืมเครือใหญ่กับหัวใหญ่
อืม
ที่บ้านจะมีบ่นะ
นี่ยัง
โอ้ย
โอ้ยนะ
อืม
บ่มี รีน่ะมีแต่อยู่นอก
เออ
อันบ้าน
มันก็บางบ้านเนาะมันก็หยังก็คือกัน
นี่แต่เขาเฮ็ดไปขาย ก็เขาไปตลาดหนองบกพุ
อืม
ตลาดหนองบกแล้วก็ออกมาตลาดอัน อยู่ในแถวนอกบ้านออกมาไกล
งามแฮงเลย ขาวไว้สวยอยู่
พระดอนคอนแก่น
มีแถวดงได้
ไอ้ดวงเราก็สาลงสาลงเลยมันน้อย <laughs> ทางนั้นน่ะมันไวเป็นไวเลยโอ้
ยันมือเด้ บ่ว่าผลเคยเห็ด
เราเราเราซินเลย
เอานี่ค่ะแม่เฮาผู้เฮ็ดให้
ยิงตามว่าอันเฮาอยากได้คานใหญ่คานน้อยเฮาก็หมุนเอาหัวกอย
บ่ได้ น้อยใหญ่ก็ซับก็เลยมันแต่งาม มาแต่ใหญ่หลายมันบ่ได้งามเด้อบัดเป็นหนึ่งอะ มีแต่ตอนใหญ่บัด บัดยามหนึ่งแล้วบัดหากินแต่ตอนน้อยๆ
อ้าวบ่แม่นบ่มันมันอันนั้นเวลามันมันเป็นแล้วมันสิอ่อนลง
มันอ่อนอยู่มันหักตอนใหญ่เนาะ
มันบ่ได้ขาดบ่
อ่อนมันเป็นคานเลยเป็นคานสันนี่เลย
มันมันเป็นพานตอนใหญ่
อืม
มันบ่ได้ฮักได้
มันบ่ได้ฮัก
คิดว่ามันสิหัก
เพราะว่าเฮาผ่านนะบ่
มันบ่ได้หมุนได้
บ่ได้หมุนได้เฮาอันแบบมันบางน่ะเด้
อืม
อ้าวต้วงขนาดเลย
อ่า
ตุงเนาะ
ตาโลดบ่
ตาหล่นเฮา
โอ้
อ่าปะนางตำหุ่งเกิดเกิดไปกินตำหุ่งกันเด้อพี่น้อง
กินแห้ง
มาเด้อกินตำหุ่งน้ำกันเด้อ
กินหมดบ่
เพิ่นน่ายเลย
กินหมดแล้ว
ตำหุ่ง
เพิ่น
บ่
เด้อ
ปะนางให้เลยพี่น้องเพิ่นหิวข้าวแห้ง
เป็นหิวข้าวมาแต่อันนั้น
อยู่ในแลนด์
บ่มี
อืม
แต่นามาแล้วปิ้งปลาแดกมันดีว่ายังไง
นี่
ว่าดอกไปหาหน่อไม้บ่ได้หอกกระตาหนึ่งให้เลยข่อยผู้ไปขุดก้อยได้สองกระสอบข่อยไปเห็นสิห้า
ได้พักกันจองกันเดีย พักกันจองกันเลย
<laughs>
อย่าเผาให้นะ
จริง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 
ไปไปไปกินน้ำกันไป
ว่าถั่ว ผักอะไรทางนี้
มันลงจากรถ
ความไวอยู่นี่เลย <laughs>
เลยไปเลย
ซอยเอามีดซอยบัดซ่าเนาะ
ซาแล้วมีซอย
ซ่าก็ซ่าพี่น้องนานแล้วเนาะ
หัวก้อยใหญ่เขาก็
อืม
ถูไว้ น้อยก็ซ่าแน่และยันมันถือมือเด้ยันมีดนี่
อืม
ยันมีดซอยมือนี่เข่าแท้ๆมีดนี่ก็ได้
แนวแนวเพิ่นอันนั้นมักหุ่งลอกกาบมักหุ่ง
อ้าวว่าว่าบ่ให้วางมือเด้อว่ะ
กินหั่นแหละกินก่อน
ก็เลยว่าบ่วางมือยังบ่วางมือคงว่าว่ากี้นี่ว่าบ่ต้องวางมือเด้อว่ะ
เราเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้มันแล้ว
ก็เลยน้อยใจจักหน่อย
<laughs> หน่อยใจ บนได้สากินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยังจะสิกินเลย
อืม
ยังยัง
ท่าน
คือว่าอยู่ก็ไม่ถอดข้ามมันอยู่ตรงไหน
ปะนางปะนางกินข้าวพี่น้องปะบนเพิ่นกะซอยกอยล้างกอยอยู่ เอาลุงแหล่เราไปใส่คือเห็นยังบ่เห็นเนาะ
แล้วไปฉีดเข่า
อืม
ไปฉีดเข่าท่านได้มา
เดี๋ยวไปเก็บแล้วเกิดไปนะคะนั่ง
อันนี้ก็เต็มกระตาพี่น้องเต็มซาม
แต่ว่าแล้วห่อข่าวหูบ่จักแล้วเราสิมา
อืม
นี่นี่เกิดนี่มาเอานี่
แล้วมาฉีดเข่าเพื่อนลูกเรา
ยังอีกยังอีกบนลายมือได้นี่หอเขาอะเนาะ
วัดจันทร์
วันจันทร์นี่ก็แม่น
วัดจันทร์ใส่บาตร
อืม
วันเสาร์นี่ก็ได้ขายละกอง
อืม ปะบนก็พอดีเลยได้เงินหอขาวเลย <laughs>
มาไม่เทมัน
ได้เงินไปใส่บาตรพี่น้องเลย เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้อยากเห็นวิธีเฮ็ดเด้เป็นจังใดวะ แบบ ตอนเฮ็ดก็บ่ได้ว่าว่าเฮ็ดเป็นจังใด
เดี๋ยวไม่ได้หันกันเนาะ
โอ้ยไปทางพูดเด้อ
ค่ะ
เด้อดึงล้อบ่มีปัญญา
โอ้ ดึงล้อบ่ได้ก็หายบ่
นี่เด้นี่ใส่เกลือนี่ ตี
ได้บางน้องลง
หึ โอ้โหพี่น้อง
ใส่หลายๆเกลือนะ
เบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดเนาะเพิ่นใส่เกลือ
ใส่ไปน้ำเพราะว่ามันมันอยู่ในอันนี้เดี๋ยวมันลึกเนี่ยมันบ่ทั่วเด้
อืมเนาะ แบบซาวเกลือลงก่อน แล้วก็ซอยเพิ่ม
ซอยเพิ่มบัดเนี้ย
อืม
ซอยเพิ่มแล้วก็ซาวอีก
เพิ่นคั่นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
ให้มันอ่อนเด้ มันถือเกลือแล้วมันสิอ่อนงามอีกนี่
อืม แบบนี้เนาะ ผมบ่เคยเห็นพี่น้องก็มีแต่ซื้อกินเพิ่นว่าบ่รู้จักว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใด
โอ้ยเห็ดถูกแต่แท้ได้แห่งดีไปขุดแห้งถูก
อืมแม่น ทั้งยุงทั้งอิหยังเนาะ
ทั้งยุงทั้งหินนี่
อืม
อันไปขายดอกคือว่าสนุกนั่น
<laughs> ไปขายง่ายอยู่
เออบัดยามเห็ดนี่บัดโท
อืม แต่ว่าอันนี้เพิ่น
บ่ได้แม่นง่ายๆเด้อ
เพิ่นใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเนาะแบบจังจังอันนั้นหั้นนะ
ใส่แล้วมันแสบมือเด้
อืมทั้งมันแสบเนาะ
กอยกัดนี่มันแสบ
อืม
ถือเกลือแห้งแสบแล้วนี่ จับเกลือแห้งแสบ
อืม
ใส่ถุงมือเนี่ยนี่ก็แสบอยู่ได้ บอกว่างไปยังขีดหอดอยู่ไม่ม่วน
เนาะ ทางนี้ปะนางกินข้าว
มาแล้ว
แซ่บบ่
ครับดู
อืม ส้มตำแล้วก็ผักอิหยังก็ปะนางนี่
การจอง
ผักกันจอง
แต่เข้ม
ปลาแดกเค็มเอื้อแหลม
บ่เข้มก็บ่ได้บ่
มันก็แซ่บอยู่ได้เหมือนว่าบนบ่ได้เค็ม
กินหลายมันก็เข้ม
ทางปะบนเพิ่น ซอยก้อยอยู่เนาะเอิ้นมากินก็บ่มา ยังไงแล้วบ่มากินก่อนเด้อ
เอายังให้มันแล้วบ่นะ
<laughs>
เขาเขาก็อยากให้มันแล้ว
แห้งแห้งฮึบเข่าทางนี้
มันทำเลย
ข่อยก็สิทากินของเขาข่อยคือสิบ่ได้กินข่อยแล้วไปตำเบิ่งเขาได้ก็
<laughs>
เขาเห็นเรื่องเนี้ยต้องกินกับกระปูบัน
ทายังทาคนเห็ดเวียก
เอาตามใส่กระปูนี่แหละ เอาแขกเกลือค่ะ
กินอยู่แล้ว
ตบผ้า
คนมัน
นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นพักผ่อนกินข้าวแล้วเนาะ เพิ่นอันนั้นเกลือ เอาเกลือแช่ไว้พี่น้องดิ อันเกลือเพิ่นก็เอามาเตรียมพร้อมเรียบร้อยเนาะ เพิ่นพักผ่อนกินข้าวก่อนพวกพี่น้องเนาะหลายคนกิน กินตำบักหุ่งพี่น้องเลย เด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเนาะ อ้าบรรยากาศมื้อนี้ก็อบอ้าวแห้งพี่น้องเอ้ยฮ้อนเป็นฮ้อนเลย อยู่ทางห่มนี่แหละ บนเพิ่นก็มาแต่ขุดก้อยเนาะ แบบ ไปขุดกับน้องสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องอาทิกับป้านางกา <laughs> มาหาหน่อไม้พี่น้องมาแต่หาหน่อไม้อยู่ป่าพุ่นแหล้วเนาะ <laughs> เอาพี่น้องวันนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ โดยจากคลิปนี้น้องวาตี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี